สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวนี้จะพาเพื่อนๆมาถอนต้นกระเทียมนะคะ เพื่อนจะเอาไปทำกระเทียมดองนะคะ กระเทียมโทนดองนะคะเพื่อน ตอนนี้ฝนตกนะคะ บรรยากาศก็จะให้ชมบรรยากาศก่อนนะคะ ฝนตกค่ะเพื่อนๆ คือเจนิดได้ถอนต้นกระเทียมไปบางส่วนแล้วนะคะ ยังอันนี้ก็เป็นอีกแปลงหนึ่งนะคะ ถอนดูก่อนเนาะว่า เขา ก็โอเคนะคะ หัวเท่านี้นะคะ เราก็จะถอนเลยนะคะเพื่อน ต้นไม่ใหญ่นะคะ อันนี้ยังไม่เป็นหัวเท่าไหร่เนาะ คือเจนี่ถอนไปแล้วหนึ่งแปลงนะคะเจนี่ก็เลยจะถอนให้หมดนะคะเพื่อนๆ ออกมาประมาณนี้นะคะ เป็นกระเทียมโทนนะคะเพื่อนๆ ยุงก็ยุงนะ โอ้ยยุงค่ะ ยุงกัดหัว โอ้ยโอ้ยยุงยุง ยังไม่เป็นหัวเท่าไหร่นะ ยังเล็กเลย แต่คือถอนแล้วก็ถอนให้หมดเลยนะคะเพื่อน ถ้าเราถอนไม่หมดก็ มันก็จะเหลือนิดๆหน่อยๆ ก็คือจะถอนให้หมดเลย อยู่ประมาณนี้เลยนะคะเพื่อน นี่ก็เหยียบไปหมดแล้ว ประมาณนี้เลย อันนี้คือแปลงสตรอเบอรี่นะคะเพื่อน ออกลูกออกผลแล้วนะคะ เป็นแปลงผักค่ะ เดี๋ยวเจนนี่จะทำความสะอาดก่อนนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวค่อยมาทำกันต่อค่ะ เจนนี่ต้มขวดก่อนนะคะเพื่อนต้มขวดนะคะ ขวดที่จะใส่กระเทียมดองนะคะ ต้ม ฆ่าเชื้อนะคะเพื่อนๆจะได้ไม่ขึ้นเชื้อรานะคะเพื่อนๆและนี่ก็ต้มขวดก่อนนะคะ กระเทียมของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเพื่อนๆกระเทียมยายนิดทำความสะอาด สวยงามเลยนะคะ ถ้าหากว่าเราทิ้งไว้อีกสัก2 เดือนนะคะหรือว่าเดือนกว่าๆ หัวเขาก็จะโตกว่านี้นะคะอันนี้เขายังเป็นเด็กอยู่นะคะยังเป็นกระเทียมเบบีอยู่นะคะเพื่อนๆเป็นกระเทียมที่อ่อนอ่อนมากๆนะคะ เพราะว่าดูจากต้นของเขานะคะเพื่อนๆก็ยังเป็น สามารถที่จะเป็นเจริญเติบโตเป็นหัวใหญ่ๆได้อีก อยู่ได้อีกประมาณสักเดือนกว่าหรือ2 เดือนนะคะก็จะเป็นหัวที่แบบว่าโตๆนะคะเพื่อนแต่อันนี้ก็ไปเก็บมาก่อนนะเก็บหมดเลยนะคะที่แรกคิดว่าเก็บแค่1แปลงนะคะเสร็จแล้วก็ขี้เกียจทำอีกหลายรอบนะคะก็เลยเอาลงเก็บหมดเลยนะคะอันนี้ก็จะทำเป็น กระเทียมโทนดองน้ำผึ้งนะคะก็มีกระเทียมนะคะ แล้วก็มีน้ำตาล1ถ้วยนี้นะคะแล้วก็น้ำนะคะน้ำมา1ถ้วยนะคะ เกลือ1ช้อน1ช้อนโต๊ะ1ช้อนแกงนะคะ แล้วก็น้ำผึ้งนะคะน้ำผึ้งก็ มี2ขวดนะคะแล้วก็น้ำส้มสายชูนะคะในปริมาณที่ใส่เท่ากับน้ำตาลนะคะคือ1ถ้วยนี้นะคะเพื่อนๆ ส่วนน้ำก็ใส่ไป1ถ้วยนี้นะคะ เสร็จแล้วนะคะยายนิดก็จะเอาไปต้มนะคะต้มน้ำนะคะส่วนใบกระเทียมนะคะเพื่อนๆยายนิดก็จะ ทำดองนะคะดองแบบ คนบ้านยายนิดดองกันนะคะ เขาเรียกว่าทำส้มผักนะคะเพื่อนๆจะทำส้มใบกระเทียมนะคะ ส่วนอันนี้จะทำกระเทียมโทนนะคะมาดูกัน เดี๋ยวจะใส่น้ำลงไปนะคะเพื่อนๆ1ถ้วยนะคะ เอาง่ายๆเลยนะคะน้ำกับน้ำตาลนี่คือน้ำตาลน้ำส้มอะไรเท่ากันนะคะปริมาณนะคะ น้ำตาลลงไปนะคะ แล้วก็น้ำส้มสายชูนะคะเพื่อนๆ ก็1ถ้วยนะคะ1ถ้วยนี้เลยนะคะ เท่ากับน้ำตาลนะคะเพื่อนๆ ปริมาณเท่ากันกับน้ำตาลนะคะ ใส่ลงไปนะคะ เสร็จแล้วเกลือนะคะ1ช้อนอันนี้นะคะ ทีนี้ก็ตวงปริมาณเท่านี้นะคะ เดี๋ยวเราจะคนให้เข้ากันแล้วก็เอาไปตั้งไฟนะคะเพื่อน คนคนคนก่อนนะคะ อันนี้ก็จะ ต้มให้เดือดนะคะให้น้ำตาลละลายให้เดือดนะคะเพื่อน แล้วก็จะพักไว้ให้เย็นนะคะ เดี๋ยวนี้ต้มไปสักพักก่อนนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะน้ำเชื่อมนะคะ น้ำส้มสายชูน้ำตาลเกลือนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวเจนนี่ก็จะปล่อยทิ้งไว้ให้เย็นนะคะ เราก็จะมาเอากระเทียมใส่ลงไปนะคะเพื่อน ใส่กระเทียมลงไปนะคะ ให้ เต็มเลยนะคะ อันนี้ก็จะใส่กระเทียมลงไปนะคะ นี่ก็ใส่กระเทียมลงไปแล้วนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราก็จะมาใส่น้ำนะคะ น้ำเชื่อมที่เราต้มนะคะ เพื่อนๆเห็นหรือเปล่าคะ ใส่ให้ท่วมนะคะ จะใส่ให้หมดเลย เดี๋ยวก็จะใส่น้ำผึ้งลงไปนะคะเพื่อนๆ บีบน้ำผึ้งลงไปเลยค่ะ ประมาณ2หรือ3ช้อนโต๊ะนะคะ แต่ทีนี้ก็จะกะเอานะคะเพื่อนๆ ประมาณนี้นะคะ เอาตามที่เราชอบเลยนะคะ หวานมากหวานน้อยเท่าไหร่ เดี๋ยวนี้จะแบ่งเอาน้ำกระเทียมดองในนี้นะคะ มาใส่ถุงนะคะ เพื่อว่า เขาจะได้จมนะคะ ใส่ถุงก่อน แล้วก็ทับไว้นะคะเพื่อน ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ แล้วก็มัดนะคะ มัดถุงนะคะ ทับเขาอย่างนี้นะคะ ที่เราทับแบบนี้เพราะว่า เขาจะได้จมนะคะเพื่อนแล้วก็ต้องเอาน้ำของเขานะคะ น้ำกระเทียมดอง ถ้าเกิดว่าถุงแตกก็ไม่เป็นไรนะคะ เพราะว่าเป็นน้ำกระเทียมดองอยู่แล้วนะคะ นี่ก็จะใส่อย่างนี้อีกทีหนึ่งนะคะเพื่อนๆกันสนิมนะคะ ถ้าเกิดว่าอันนี้เป็นสนิมเขาก็จะได้ไม่ละลายลงไปในอาหารนะคะทีนี้ก็จะปิดอย่างนี้นะคะเพื่อนๆ ก็เสร็จเรียบร้อยนะคะ กระเทียมโทนดองน้ำผึ้งนะคะเพื่อนกระเทียมปลูกเองนะคะ แล้วก็เขียนวันที่ไว้นะคะ อีก1 เดือนเรามาเปิดกันนะคะเพื่อนๆ ขอบคุณที่เข้ามารับชมค่ะ เดี๋ยวเย็นนี้ก็จะทำ คั้นผักต้นกระเทียมต่อนะคะ